จงใช้ชีวิตให้พอเพียงหาเสบียงไว้เพียงพอหมดลมหายใจยังเหลือเสบียงไว้สืบต่อให้บุตรหลานสวัสดีครับผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะวันนี้มาพบกับน้องเฮนะครับในช่อง
สวัสดีครับ
TikTok วันนี้มาเจอตัวกันแล้วที่ฉะเชิงเทรา ใช้ user TikTok ว่าอะไรครับ
เฮ Happy Day ครับ
เราก็ไลฟ์ทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ ทุกวันประมาณสองทุ่มครับสามทุ่มและลงเที่ยงคืน
วันนี้วันนี้วันนี้พี่เฮนะครับก็จะมาเป็นตัวแทนคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับวันที่สิบหกตุลาคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองตุลาคมเนี่ยคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยดวงชะตาจะเป็นอย่างไรเสี่ยงไพ่สี่ใบนะครับ
ครับ
ภาพโดยรวมทุกทุกทุกดวงชะตานะครับ แล้วโชคลาภคนที่เกิดวันพฤหัสบดีอยู่ที่ไหนให้พี่เฮเลือกหนึ่งใบนะครับโชคลาภอยู่ที่ไหนนะฮะ ให้ไพ่บอกทีนะครับ ผมขออนุญาตนะครับทุกท่านนะครับในการพยากรณ์นะครับใบแรกนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนะฮะ ครับก็ใบแรกนะครับ ได้เก้าเหรียญใบที่สอง The Empress ใบที่สาม Magician ใบที่สี่สี่ไม้เท้านะครับ ส่วนโชคลาภแล้วก็จะบอกให้พฤหัสบดีนะครับวันที่สิบหกตุลาถึงยี่สิบสองตุลา คนพฤหัสบดีก็ยังต้องเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นแม่ไม้คนที่แต่งตัวเก่งๆคนที่สวยๆนะฮะนะฮะวันพฤหัสบดียังเกี่ยวข้องอยู่นะครับแล้วก็ The Empress เนี่ยบ่งบอกว่าในสัปดาห์นี้นารีอุปถัมภ์ คนที่เกิดวันพฤหัสทุกคนนะนะภาพโดยรวมนะ โดยเฉพาะนารีที่อุปถัมภ์เนี่ยครับไพ่ The Empress ขึ้นเนี่ยเป็นไพ่ราชินีเลยนะในเจ็ดสิบแปดใบนี่บอกว่าอันเนี้ย ปังมากผู้หญิงคนนี้โอเคมากๆเป็นคนที่จิตใจดีๆจะอวบๆขาวๆหน่อยนะครับ แล้วก็ Magician ในสัปดาห์นี้ห้ามหงุดหงิด Magician ก็บอกให้พูดเพราะๆแล้วคุณจะสำเร็จและสมหวังนะครับส่วนหน้าที่การงานเนี่ยสัปดาห์นี้เหนื่อยแน่ เหนื่อยแน่สัปดาห์นี้แต่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยดูแลอยู่นะคอยมองเราอยู่เราผ่านพ้นในสัปดาห์นี้ชีวิตคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยโอ้โหจะมีงานใหม่เข้ามา
เยี่ยมเลย
ส่วนส่วนโชคลาภนะครับให้เสี่ยงกับตาปู่พ่อ เลขพศเกิด นะครับเลขพศเกิดปู่ตาพ่อนะครับที่เป็นผู้ชายที่เป็นบรรพบุรุษนะครับโชคลาภท่านจะมาให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะ นะครับวันที่สิบหกตุลาถึงวันที่ยี่สิบสองตุลานะครับแล้วก็ในด้านสุขภาพสุขภาพก็ไม่มีอะไรก็แค่คนทำงานนะครับทำงานหนักก็ปวดเมื่อยปวดเนื้อปวดตัวนะครับบางท่านก็เป็นสุภาพบุรุษก็ลงอ่างบ้างก็ได้นะครับอ่าประมาณนั้นนะครับความรักถือว่าดีในสัปดาห์นี้เจอใครเข้ามาดีหมดแต่ส่วนมากมันต่อเนื่องมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยให้เก้าเหรียญขึ้นเนี่ยนารีอุปถัมภ์นะนารีอุปถัมภ์นะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ติดตามช่องน้องเฮได้ที่ช่อง
เฮ Happy Day ครับ
อ่าฝากด้วยนะครับ นี่น้องชายนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือการพยากรณ์จากผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ